สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูได้พานักเรียนนะครับ ฝึกการคูณเลขให้มันเร็วนะครับ โดย การคูณเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่หลักก็ตามนะครับ ถ้ามีเลขศูนย์ตามหลังนะครับ ในจำนวนนั้นนะครับ เราก็สามารถเอาเลขศูนย์มาเขียนไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง พาทำไปแล้วนักเรียนก็สามารถทำได้ดีนะ อย่างเช่นข้อ1นี่นะ ข้อ1เนี่ยครูพาทำอย่างเงี้ยแหละ มีเลขศูนย์ เอามาได้เลยนะ ถ้ามันอยู่หลังสุดของจำนวนนั้นๆนะครับ อย่างเช่น100มีเลขศูนย์อยู่ข้างหลังกี่ตัวครับ2ตัวแล้วก็เอามาเลยเอามาเลยนะ
เอามาสองตัว
เอามา 2ตัวเลย แล้ว จำนวนที่มันมาคูณแล้วมันมีเลขศูนย์อยู่ด้านหลัง ก็เอามาได้เลยนะ เอามาเลยอย่างนี้เลย
เอามาอีกตัว
ทีนี้เราก็ไปเอาตัวข้างหน้าที่มันไม่ใช่เลขศูนย์เนี่ยเอามาคูณกันนะครับ
ก็ได้ห้า
อย่างเช่นนะเป็น5คูณอย่างเช่นนี้5คูณ 1 5 1เป็น5ใช่ไหม
หนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ 5ลงไปเป็น อย่างนี้ อันเนี้ยนักเรียนทำได้แล้วเพราะมันง่าย แต่อย่างเช่นข้อ2นี่นักเรียนจะสับสนใช่ไหม นักเรียนไปคิดว่าจะเอาศูนย์มาใส่ข้างหลังกี่ตัวครับ บางคนไปเอาศูนย์เห็นเลขศูนย์มันอยู่ มีอยู่ใช่ไหมอย่าง105เลขศูนย์มันมีอยู่100ก็เลขศูนย์ก็มีอยู่เราก็ไปเอาเลขศูนย์มา4ตัวมันได้ไหม มันไม่ได้นะครับถ้าเลขศูนย์อยู่ในระหว่างกลางของจำนวนนี้ห้ามเอาเด็ดขาดนะครับห้ามเอาเลย เราก็เอาเลขศูนย์ที่มันอยู่ข้างหลังจำนวนนี่ของ100อย่างเงี้ย2ตัวมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนไอ้105นี่หรือ105เนี่ยเวลาจะไปคูณก็ต้องเอามาทั้งหมดเลขศูนย์อยู่ระหว่างกลางไม่ได้นะครับ เลขศูนย์อยู่ระหว่างกลางเอามาไม่ได้ห้ามเอามา ให้มันเป็นจำนวนไปเลยก็คูณกับ1นะครับ1คูณ5ได้5 1คูณ0ได้0 1คูณ1เป็น1แล้วก็เอาจำนวนที่มันคูณกันได้นะครับ มาเขียนลงตรงนี้นะครับก็จะเป็น105ใส่ตรงนี้ พอคูณเสร็จมันก็จะกลายเป็น 10,500 อย่างนี้ นี่เห็นไหม มันจะมีความงงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะมีความงงตรงไหนอีกนะครับนักเรียน อย่างเช่นข้อ6นี้มันก็จะมีความยากอยู่นิดนึงนะ ไอ การเอาศูนย์มานะครับ เราก็เอามาได้จาก900ใช่ไหมศูนย์กี่ตัว2ตัว จากนั้นเราก็เอา 9 9 มาคูณ 12 นี่นักเรียนบางคนทำแบบนี้ แต่ความจริงแต่ความสะดวกที่สุดแล้วก็ไม่น่าจะผิดที่สุด ไม่เสี่ยงต่อการผิดที่สุดคือ 12 คูณ 9 มันจะได้เป็นแบบนี้ หรือว่านักเรียนจะท่องแม่ 10 แม่ 12 เลย 12 9 เป็น 108 108 ก็เอา108 มาใส่ข้างหน้านี้เลย แต่ กันพลาดนะครับ นักเรียนทำตามขั้นตอน 9 2 18 ใส่ 8 ทด 1 9 1 เป็น 9 9 บวก 1 ก็เป็น 10 นี่ก็ 108 เหมือนกัน เอา 108 มาเขียนตรงนี้ 108 เนี่ยครับ นี่ก็คือข้อ 6 นะครับ มันจะมีความยากยากยากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็เชื่อว่านักเรียนนะครับ จะคนที่เข้าใจเนี่ยจะทำได้ ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจก็ไปฝึกฝึกฝึกเรื่อยๆนะกัน คุณครูบอกแค่นี้นะ ถ้านักเรียนจะดูก็ดูใน YouTube นักเรียนอย่าบ่นว่าโอ้คุณครูทำให้ดูแค่นี้เอง ไม่ใช่นะครับ นักเรียนต้องทำเองนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ